EP 762 ศาลพิพากษาว่า โจทก์กล่าวอ้างว่าจำเลยเรียกรับเงินจากโจทก์ครั้งแรก ในวันที่ 6 มิถุนายน 2531 โจทก์เองก็ได้ยอมรับว่า ได้ต่อรองจำนวนเงิน และตกลงให้เงินแก่จำเลย 15,000 บาท ถือได้ว่าโจทก์สมัครใจมอบเงินให้จำเลย เพื่อไม่ต้องการให้จำเลยส่งเรื่องแบ่งแยกที่ดินไปกระทรวง ดังจำเลยอ้าง โจทก์จึงมีส่วนสนับสนุน ไม่ให้จำเลยกระทำการตามหน้าที่ โจทก์จึงไม่ใช่ผู้เสียหาย ไม่มีอำนาจฟ้อง คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1337/2538 นายพอพาน โจทก์ นายปอป้า จำเลย โจทก์ฟ้องว่าจำเลย เป็นเจ้าพนักงานตำแหน่งนายช่างรังวัด 4 มีหน้าที่ในการรังวัดสอบเขตแบ่งแยกที่ดิน เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2531 เวลากลางวัน ขณะที่โจทก์ นำจำเลยออกทำการตรวจสอบรังวัดที่ดิน จำเลยได้เรียกร้องเงินจากโจทก์จำนวน 15,000 บาท เพื่อเอาเป็นประโยชน์ของจำเลยเองโดยมิชอบ เพื่อจำเลย จะได้ทำการตรวจสอบรังวัดแบ่งแยกที่ดินให้ตามความประสงค์ของโจทก์กับพวก ตามอำนาจ และตำแหน่งหน้าที่ของจำเลย หากโจทก์ไม่ยินยอมจำเลย แจ้งว่าการตรวจสอบรังวัดแบ่งแยกที่ดินของโจทก์ จะมีอุปสรรคและอาจไม่สามารถจัดการให้ได้ จนโจทก์มอบเงินจำนวน 15,000 บาทให้จำเลยรับไป เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2531 เวลากลางวัน จำเลยว่า จะดำเนินการแบ่งแยกที่ดิน ให้เสร็จสิ้นภายใน 2 เดือน ต่อมาโจทก์ได้ไปติดต่อกับจำเลยอีกหลายครั้งแต่จำเลยแจ้งว่า ยังดำเนินการไม่เสร็จสิ้น วันที่ 9 มิถุนายน 2532 เวลากลางวัน โจทก์ได้ไปติดต่อขอรับหนังสือรับรองการทำประโยชน์จากจำเลยอีกครั้งแต่จำเลยแจ้งกับโจทก์ว่า จะต้องให้เงินแก่จำเลยอีกจำนวน 4,000 บาท จำเลยจึงจะมอบหนังสือรับรองการทำประโยชน์แก่โจทก์ได้ แต่โจทก์ไม่ยินยอมเพราะเห็นว่า จำเลยไม่มีสิทธิ์เรียกร้องเงินจากโจทก์อีก และโจทก์ ก็ยังไม่ได้รับหนังสือรับรองการทำประโยชน์จากจำเลย การทำของจำเลยเป็นการละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ โดยมีเจตนาทุจริต ขอให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 149 157 ศาลชั้นต้นไต่สวนมูลฟ้องแล้วเห็นว่าคดีมีมูล ให้ประทับฟ้อง จำเลยให้การปฏิเสธ ศาลชั้นต้นพิจารณาและพิพากษาว่า จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 149 รวม2กระทง เรียงกระทงลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 ให้จำคุกกระทงละ 5 ปี รวมจำคุก 10 ปี จำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาค 3 พิพากษายืน จำเลยฎีกา โดยผู้พิพากษาซึ่งพิจารณาและลงชื่อในคำพิพากษาศาลชั้นต้น อนุญาตให้ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าที่จำเลยกล่าวอ้างว่าจำเลยเรียกร้องเงินจากโจทก์ครั้งแรก ในวันที่ 6 มิถุนายน 2531 นั้น โจทก์เอง ก็ได้ยอมรับว่า ได้ต่อรองจำนวนเงิน และตกลงให้เงินแก่จำเลยจำนวน 15,000 บาทนั้นถือได้ว่า โจทก์สมัครใจมอบเงินจำนวนดังกล่าวให้จำเลย เพื่อไม่ต้องการให้จำเลยส่งเรื่องแบ่งแยกที่ดินไปกระทรวงดังจำเลยอ้าง โจทก์จึงมีส่วนสนับสนุน ไม่ให้จำเลยกระทำการตามหน้าที่ดังกล่าว โจทก์จึงไม่ใช่ผู้เสียหาย ไม่มีอำนาจฟ้อง แต่ที่โจทก์กล่าวอ้างว่าในวันที่ 9 มิถุนายน 2532 จำเลย ได้เรียกร้องเงินจากโจทก์อีกเป็นครั้งที่สองจำนวน 4,000 บาท จำเลย จึงจะมอบนส.3 ก ที่แบ่งแยกให้โจทก์นั้น โจทก์ไม่ยินยอมมอบเงินแก่จำเลยแต่อย่างใด โจทก์จึงเป็นผู้เสียหายมีอำนาจฟ้องจำเลยได้ แล้วฟังข้อเท็จจริงว่า จำเลยได้กระทำความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับเงิน จำนวน 4,000 บาทจากโจทก์ในวันที่ 9 มิถุนายน 2 พิพากษาแก้เป็นว่า จำเลยมีความผิดกระทงเดียว ให้จำคุก5ปี นอกจากที่แก้ ให้เป็นไปตามคำพิพากษา ศาลอุทธรณ์ภาค 3 กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 149 ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐ สมาชิกสภาจังหวัดหรือสมาชิกสภาเทศบาล เรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด สำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบ เพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่งไม่ว่าการนั้น จะชอบหรือมิชอบด้วยหน้าที่ ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่5ปีถึง20ปีหรือจำคุกตลอดชีวิต และปรับตั้งแต่ 100,000 บาท ถึง 400,000 บาทหรือ ประหารชีวิต ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 157 ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง10ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 2 ในประมวลกฎหมายนี้ อนุ 4 ผู้เสียหายหมายความถึง บุคคล ผู้ได้รับความเสียหายเนื่องจาก การกระทำผิดฐานใดฐานหนึ่ง รวมทั้งบุคคลอื่นที่มีอำนาจจัดการแทนได้ ดังบัญญัติไว้ในมาตรา 4 5 และ 6 ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 28 บุคคลเหล่านี้ มีอำนาจฟ้องคดีอาญาต่อศาล 1. อนุ 1 พนักงานอัยการ มาตรา 28 อนุ 2 ผู้เสียหาย